รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตฟอไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา
อ่าสวัสดีครับ มาพบกับรายการ Wink Wink English อีกแล้วนะครับ ผมอดัมนะครับ พิธีกรคนเดิมนะครับ เบื่อหรือยังครับเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราก็ไปดูกันว่านายกอล์ฟของเราเขาจะเจออะไรบ้าง
Are you feeling better?
Yeah, I feel better. Thank you for your ice cream. Oh, by the way, where can I buy some gifts for my friends and family?
กิฟที่ติดผมอะนะ
Gift.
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 Understand?
Where can I buy some gifts for my friends and family?
เรามาดูกันครับว่าเขาคุยอะไรกันบ้างครับ นายก๊อฟก็ถามว่า Are you feeling better? ก็แปลว่าคุณรู้สึกดีขึ้นบ้างไหม ชาวต่างชาติของเราก็ตอบกลับไปว่า Yes, I feel better. ก็แปลว่าใช่ ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว Thank you for your ice cream. ก็แปลว่า ขอบคุณมากสำหรับไอศกรีมของคุณนั่นเองนะครับ By the way ก็ใช้เมื่อต้องการเปลี่ยนเรื่องคุยกันนะครับ Where can I buy some gifts for my friends and family? ก็แปลว่าฉันจะซื้อของฝากให้เพื่อนๆกับครอบครัวได้ที่ไหนดีนะครับ Gift ก็แปลว่าของขวัญนะครับ ส่วนคำว่าของที่ระลึกก็ใช้คำว่า souvenir ประโยคเต็มๆที่ชาวต่างชาติพูดขึ้นมาก็คือ Yes, I feel better. Thank you for your ice cream. Oh, by the way, where can I buy some gifts for my friends and family? ก็แปลว่าใช่ ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว ขอบคุณมากสำหรับไอศครีมของคุณ ว่าแต่ฉันจะซื้อของฝากให้เพื่อนๆ และครอบครัวได้ที่ไหนนะครับ นายกอล์ฟของเราเข้าใจคำถามแล้ว เขาจะแนะนำเพื่อนชาวต่างชาติยังไงดี เราไปดูกันเลยนะครับ
Market
M-
Market
Market.
โอ้ไม่ใช่ Market Market เจ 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 เจ
J J. What's
เอางี้
J J?
Weekend เอ่อ Saturday Sunday
What's J J? Oh, by the way, where can I buy some gifts for my friends and family?
อีกแล้วนะเนี่ยนายกอล์ฟของเราก็ตื่นเต้นแล้วก็พูดไม่ออกใจเย็นๆ เราค่อยมาดูคำศัพท์กันนะครับคำแรกก็คือ market ซึ่งแปลว่าตลาดนั่นเองนะครับ ส่วนคำว่าห้างสรรพสินค้าก็ใช้คำว่า shopping mall เจ เจ อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยครับ นี่เป็นคำย่อที่คนไทยใช้กันนะครับ เราควรจะบอกชื่อเต็มไปเลยนะครับ ก็คือจตุจักรนั่นเองนะครับ ดูจากสองคำแรกก็พอจะรู้ว่านายกอล์ฟของเราพูดถึงตลาดนัดสวนจตุจักร ซึ่งชื่อเต็มๆก็คือจตุจักร Weekend Market นะครับคำว่า weekend ก็แปลว่าสุดสัปดาห์นั่นเองนะครับคำว่า weekend มีไว้เพื่อขยายว่าตลาดนัดสวนจตุจักรเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับ ส่วนสองคำสุดท้ายก็คือ Saturday and Sunday มีความหมายเดียวกันกับ weekend นะครับ ก็คือเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับ สรุปแล้วนายกอล์ฟของเราอยากจะให้เพื่อนไปซื้อของที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนั่นเองนะครับ บอกเขาเลยครับว่า you should go to จตุจักร Weekend Market. It's the biggest weekend market in Thailand. ซึ่งหมายถึงว่าคุณควรจะไปตลาดนัดสวนจตุจักร ซึ่งเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ You should go to จตุจักร Weekend Market. It's the biggest weekend market in Thailand. คุณควรจะไปตลาดนัดสวนจตุจักร ซึ่งเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เมื่อนายกอล์ฟของเราเข้าใจคำถามแล้ว เขาจะแนะนำเพื่อนชาวต่างชาติยังไงดีนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ
อ๋อ You should go to จตุจักร Weekend Market. It's the biggest weekend market in Thailand.
Oh, I can't wait to go shopping there.
ไปเลยไหม ไปเลยนะ มัน
Go now.
มัน
You drive?
นายกอล์ฟของเราพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ก่อนจากกันวันนี้อดัมก็มีคำศัพท์มาฝากกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณร้าน Lighthouse The Avenue แจ้งวัฒนะนะครับสำหรับสถานที่ถ่ายทำนะครับ วันนี้อดัมต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันเวลาเดิมนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ สวัสดีครับ
Thank you.
Are you feeling better?
Yeah, I feel better. Thank you for your ice cream. Oh, by the way, where can I buy some gifts for my friends and family?
You should go to Chatuchak Weekend Market. It's the biggest weekend market in Thailand.
Oh, I can't wait to go shopping there.
ไปเลยไหม ไปเลยนะ มัน
Go now.
มัน
Motorcycle รถจักรยานยนต์ Wheel ล้อรถ Closed circuit television กล้องวงจรปิด Hat หมวก Faucet ก๊อกน้ำ Watch นาฬิกาข้อมือ
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตโฟไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา